สวัสดีค่ะ 你好。 หนูชื่อเด็กหญิงพรพัชรา เกษตรศรี 我的名字叫林秀玲，อายุ 6 ปี 我6岁了 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ฝ่ายประถมค่ะ 今天是9月26号，วันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนกันยายน วันนี้จะมาอ่านหนังสือจีนเล่มนี้ค่ะ 你好，谢谢，不客气，再见。小หัว 你好，小红，你好，小强，小红，老师好，老师，同学们好。小红，谢谢，老师，不客气。小หัว 小红，老师，再见，老师，再见。我是林秀玲，他是我爸爸，她是我妈妈。我爱妈妈，妈妈爱我，我爱爸爸妈妈。我是林秀玲，他是我爸爸，她是我妈妈。我爱爸爸妈妈。ขอบคุณค่ะ
你好，สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภามาศ ณ พัทลุง อยู่ชั้น ป.5/2 เลขที่ 26 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านคำศัพท์ HSK คำที่ 121 ถึงคำที่ 130 ค่ะ คำที่ 121 เสี่ยวเสี่ยวเล็กเบา แต่งประโยค 这个苹果太小了 แอปเปิลลูกนี้เล็กเกินไปแล้ว 风很小 ลมเบามาก คำที่ 122 小姐小姐 คุณผู้หญิง แต่งประโยค 小姐你叫什么名字 คุณผู้หญิง คุณชื่ออะไร 王小姐你去哪 คุณหวัง คุณไปที่ไหน คำที่ 123 些些เหล่าเล็กน้อยบ้าง แต่งประโยค 这些衣服都是新的 เสื้อผ้าเหล่านี้ล้วนเป็นของใหม่ 我买了些苹果 ฉันซื้อแอปเปิลบ้างแล้ว คำที่ 124 写写เขียน แต่งประโยค 你写的字很漂亮 ตัวหนังสือที่เธอเขียนสวยมาก 我给爷爷写信 ฉันเขียนจดหมายให้คุณปู่ คำที่ 125 谢谢谢谢ขอบคุณ แต่งประโยค 谢谢你的帮助 ขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ 甲谢谢你。乙不客气。 ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ข ไม่ต้องเกรงใจ คำที่ 126 星期星期สัปดาห์ วัน แต่งประโยค 一个星期有七天 หนึ่งสัปดาห์มี 7 วัน 今天是星期一 วันนี้เป็นวันจันทร์ คำที่ 127 学生学生นักเรียน แต่งประโยค 学校里有很多学生 ในโรงเรียนมีนักเรียนมากมาย 我的弟弟是学生 น้องชายของฉันเป็นนักเรียน คำที่ 128 学习学习เรียน แต่งประโยค 你喜欢学习汉语吗 เธอชอบเรียนภาษาจีนไหม 我学习弹钢琴 ฉันเรียนดีดเปียโน คำที่ 129 学校学校โรงเรียน แต่งประโยค 我们的学校很大 โรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก 学校里很安静 ในโรงเรียนเงียบมาก คำที่ 130 一一หนึ่ง แต่งประโยค 这儿一个人都没有 ที่นี่แม้แต่คนเดียวก็ไม่มี 妈妈有一个儿子 คุณแม่มีลูกชายหนึ่งคน ขอบคุณค่ะ。